ขอต้อนรับโลกแห่งเวทมนต์ บาร์บี้ดีบาร์บี้ดีบู
เอาเมื่อมีไฟไฟไฟลุกกินจำจ่า
สวัสดีวันหยุดครับ ผมมิสเตอร์ Mua Mark นะครับ วันนี้ Mua Mark พาคุณมาที่ร้านแห่งเวทมนต์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่แดนเนรมิตเก่านั่นเองครับ ร้านแห่งนี้มีธีมสุดประหลาดนะครับ นั่นคือร้านนี้จำลองเป็นเหมือนกับโลกแห่งเวทมนต์โลกแห่งแม่มดและไสยศาสตร์ครับผม ร้านนี้ได้เสกความเป็นเวทมนต์ให้กับคุณนับตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศนะครับธีมเพลงนะครับ หรือขนมเค้กหรือแม้กระทั่งชุดนะครับทำให้คุณได้สัมผัสโลกแห่งเวทมนต์นะครับ โลกแห่งแม่มดนะครับ ได้อย่างเต็มเม็ดทุกอนูเลยทีเดียวนะครับ แม้กระทั่งห้องน้ำเลยทีเดียว ที่โดดเด่นเหลือจะกล่าวก็คือเค้ก handmade ที่เป็นลายตุ๊กแก ลายตัวเงินตัวทองนะครับ หรือคางคกนะครับ ที่เป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเกี่ยวเรื่องของการทำคุณไสยหรือไสยศาสตร์ของแม่มดนะครับธีมร้านด้านหนึ่งนะครับจะประดับไปด้วยในเรื่องของตัวขวดเวทมนต์ต่างๆนะครับ ยาเสน่ห์คุณไสยนะครับแมนดราโกล่านะครับ หรือก็แม้กระทั่งในกลางร้านก็จะมีหม้อที่เป็นจุดเด่นที่แม่มดส่วนใหญ่มักจะใช้ในการต้มยาหรือว่าทำคุณไสยนั่นเองครับ
เด็ดทุกตัวค่ะลูกค้า ตัวที่เป็น potion ในด้านบนนะคะ จะมีการไล่คาถาหมดเลย แต่ละตัวไม่ซ้ำกัน
นี่เลือดยูนิคอร์นวะ เครื่องดื่มที่นี่มีความพิเศษนะครับ ถ้าเราเลือกเครื่องดื่มที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ร้านนี้นะครับ ก็จะมีแม่มดนะครับมาไล่คาถาให้เราได้ฟังด้วยนะครับทำให้เรายิ่งอินมากกว่าเดิมอีก เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง
เป็น mix berry ตัวนี้จะเป็นน้ำยาจันทราสาวๆชอบสั่งค่ะ เพราะว่าทานแล้วผิวเปล่งปลั่งดังดวงจันทร์ตอนกลางคืนค่ะ
เอ้ย
<laughs> จะเป็น green apple วานิลาค่ะ
เดี๋ยวชอบมากเลยนะ
เป็นน้ำยานำโชคค่ะ จะเป็น Earl Grey lemon ส่วนตัวนี้เป็นน้ำยาสับปะรดค่ะในเรื่องไฮลี่เราจะปรุงในห้องน้ำใช่ไหมคะ
น่ารักอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้ารับเดี๋ยวเรายกลูกค้าไปปรุงในห้องน้ำไม่ใช่ค่ะ เป็นป่าศักดิ์สิทธิ์จะใช้เวลาทำนานหน่อยค่ะเพราะต้องเข้าป่า
<laughs> อ๋อ
ส่วนตัวนี้ค่ะเป็นไข่มังกรตัวด้านหน้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเหล่าแม่มดไม่ได้รวมกันไปรอฟักไข่นะคะไปตัดมาค่ะ ตัดไข่ของมังกรมาตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น
พอเราเลือกอาหารแล้วนะครับ เราก็ต้องเยี่ยมชมทั่วร้านกันบ้างนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยประดับไปด้วยมุมถ่ายรูปต่างๆนะครับ ที่ใครเป็นสายเก็บสะสมการถ่ายรูปเนี่ยจะชอบมาก โดยเฉพาะมีการแต่งธีมนะครับ คล้ายๆกับเป็นจอมเวทนะครับ หรือนักเรียนเวทมนต์นะครับ และนี่ Mua Mark ก็กำลังเลือกชุด เพื่อเตรียมตัวสวมใส่เป็นเจ้าแห่งเวทมนต์นี่ และเสื้อหล่นลงมาจากราวเองนะครับ บ่งบอกว่าเราต้องใส่สีนี้โดยตรงเลยนี่ สวมเสร็จปั๊บแวบนี่ดำตัดส้มสรุปเป็นวินมอไซค์นะครับไม่ทราบว่าไปสุทธิสารที่ไหนครับผม เท่าไหร่ครับผม <laughs> นี่ลายตุ๊กแกด้วย ก่อนเข้าร้านก็ยังเป็นผู้เป็นคนนะครับ พอตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วเลิกเป็นคนแล้วครับ กลายเป็นพ่อมด เสร็จแล้วเราก็ต้องถ่ายรูปนะครับ เพื่อเป็นการรู้ว่าเราเนี่ยได้มาเยือนณที่อย่างนี้ ต้องถ่ายรูปกับหม้อต้มยาครับผม นี่หม้อต้มยา ใช้ไม้เดียวมันจะไม่เก๋ารุ่นมิสเตอร์มูมาร์กต้องใช้2คาถาเลยนะครับ เพื่อเสกนี่ ดูเท่และเก๋ามากนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหลักของที่นี่นะครับ ใครที่มาที่นี่ต้องถ่ายที่นี่ โอ้มูอีมูอีมูอีบาลิบาลิบาลิตา เอ้ยท่องคาถาผิดบาร์บี้ดีบาร์บี้ดีบู
เขาทำอะไรเนี่ย
อันนี้คือกำลังปรุงหม้อตอนแรกนึกว่านี่คือไม้เท้าหยิบขึ้นมาแม่งไฟช็อตเลย
เหรอ
<laughs> มันเป็นสายไฟ มาครับทางนี้ครับผม
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหม้อปรุงปลุกเสก
ได้แล้วเหรอ
ยา potion ต่างๆ นี่ กินแล้วสวยจัดอันนี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ YouTube เซ็นเซอร์ไม่ได้ อันนี้เวทมนต์ ตอนนี้เครื่องดื่มเลือดมังกรกับน้ำยาขนนกฟีนิกซ์ได้มาเสิร์ฟแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเรารอแม่มดนะครับมาไล่คาถาให้เราดูนะครับผม นี่ฝุ่น <laughs> ลงไปในแก้วกินไปในแก้วสวยเลย เดี๋ยวทำเอฟเฟกต์นะ
นี่คือยังกินไม่ได้นะรอคนมาเสกก่อน
ยังไม่ได้กินเลยรอแม่มด ไม่ครับแดกไม่ได้ครับผมต้องรอแม่มด เราอุตส่าห์สั่งเครื่องดื่มที่แม่มดจะต้องมานั่งไล่คาถาให้เราดูนะครับโดยรอบๆตัวน้ำนะครับมันจะมีอะไรยุยๆไม่รู้เขียวๆนะครับเดี๋ยวยังไงเราดูนะครับว่าแม่มดจะทำอะไร
วินนะรู้ป่ะ
วินมอเตอร์ไซค์
เออ
แก๊ปอยู่ไหนแก๊ปอยู่ไหน
ทำไมใส่สีนี้เขาถามหน่อย
แก๊ปอยู่ไหนแก๊ปอยู่ไหน
จะเปลี่ยนได้ไหม
บางอาจแซวว่าเสื้อคลุมแม่มดของเราแม่งเหมือนเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนก็ได้วะที่นี่ธีมเสื้อจะมีอยู่ประมาณ 2-3 สีนะครับก็คือสีส้มสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับแล้วก็ทางร้านเขาจริงจังนะครับเพราะว่านอกเหนือจากตัวชุดแล้วเนี่ยยังมีผ้าคลุมด้วยนะครับก็คือตัวผ้าพันคอ แล้วก็ตามด้วยหมวกนะครับแล้วก็คาถานะครับคาถาเนี่ยชอบจัดเลยเพราะว่ามันมีทุกแบบนะครับคาถาของวอร์ดมอร์คาถาของกันดับมีทุกอันเลยครับผม แต่เสียดายไม่มีไม้เท้าคาถาแบบขนาดใหญ่นะครับจะเท่เลยน่าจะประมาณว่ากินพื้นที่ละมั้งครับเขาก็เลยไม่มี เมื่อกี้ทะเลาะกับวินมอไซค์เอ้าไอ้เวียนไอ้อันนี้เสื้อแกร็บ <laughs> เมื่อกี้เสื้อวินเมื่อกี้เสื้อแกร็บอ้าวคุณลาบราดอร์อ๋อไม่ใช่
ไปไหนมาเมื่อกี้ เหมือนอยู่
เป็นลูกของไอ้นี่ค่ะ
ลูกของใครฮะ
แฮกริดค่ะ
อ๋อคุณแฮกลูกแฮกริดนะเสื้ออะไรแฮจิ้งหรีดเหรอ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วฮะ
น้ำยาตัวนี้ค่ะเรียกว่าน้ำยาขนนกฟินิกซ์ผู้ใดที่ได้ดื่มน้ำยาตัวนี้เข้าไป จะมีพละกำลังกระปี้กระเป๋าดังนกฟินิกซ์ที่เพิ่งเกิดจากกองไฟ ขออนุญาตรายเวทค่ะ
Yes, yes, ma'am.
โอเคค่ะ โอ้ มเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจา สุกุราเมื่อเรามาพบหน้ากัน ไฟมันลุกไฟมันร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟไฟจะลุกจะรอเพียงใดสุขหรือได้รอวงเฮฮาสุขหรือได้รอวงเฮฮา กินกันมาได้ยังไงกัน
ทำไมล่ะคะ
สไลด์ทั้งนั้นเลย ตัวต่อไปค่ะเรียกว่าน้ำยาเลือดมังกร ผู้ใดที่ได้เริ่มน้ำยาตัวนี้เข้าไป จะมีพละกำลัง อำนาจดังมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ผู้ชายก็จะโชคดี มีสง่าราศีนี้แหละมังกรทอง มังกรมังกรบินสูงเรือลายอยู่บนเมฆเชิงฟ้าเดอะสกายมังกรมังกรเป็นตะยานกักลายตาแดงจังปางดังไฟ เจ้าคือทายาทคนต่อไป
ทำไมจบแบบหนังไทยวะ
ไม่ใช่ดงดง
เราก็เนียนกับเขาเผื่อได้ทำงานที่นี่โอเค
ได้ค่ะรับสมัครพ่อมดค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ แม่มดบอกเจอมิสเตอร์ Mua Mark เข้าไปถึงขั้นกับไปไม่เป็นเลยนะครับเพราะ Mua Mark นั้นบ้ามากกว่านะ <laughs> หัวเราะลั่นล้านกันตลอดเวลาเลยนะครับ อุ้ยอร่อย โอ้โห อีกรสชาติหนึ่งอร่อยมาก แก้วนี้คือ recommend เลยนะฮะว่าโอเคเลยครับน้ำยาขนนกฟีนิกซ์ เราก็หัวเราะตามเลย เห็นแม่มดหัวเราะขนาดนี้แล้วสงสารลูกคอและลำคอเลยว่าอยากซื้อสเต็ปซิลไม่ก็กำกิ๊กเพียงมาให้กับแม่มดคนนี้เลยนะครับเนี่ยและอันนี้คือเมนูยอดนิยมนะครับไข่ซ้ายของมังกรครับผมอันนี้คือเมนูไข่ข้างซ้ายของมังกรนะครับที่เขาไปตัดมานะครับด้านในจะเป็นเวเฟอร์นะครับแล้วก็ตามด้วยเหมือนกับ คล้ายๆกับครีมไข่เค็มนะครับอร่อยมาก วันนี้เสียดายนะครับมาไม่เจอแม่มด3พี่น้องมาเจอแม่มดรุ่นพี่คนเดียวเท่านั้นเองไม่เป็นไรเราสอนสูตรของเรา
ช่วยด้วย
นอกเหนือจากธีมทั้งหมดในร้านแล้วนะครับยังมีด้านนอกนะครับซึ่งเป็นที่ซุ่มซ่อนมังกรร้ายนะครับซึ่งเดี๋ยวโมมาเนี่ยจะพาทุกคนไปดูมังกรร้ายนะครับว่าเราเอาไข่ใบซีกซ้ายของมังกรมาจากไหนนะครับไปครับตามมิสเตอร์โมมาร์คมาครับมังกรรออยู่ข้างนอกแล้วครับตามมาเลยอุ้ยตายมังกรคุ้นๆเหมือนดูใน Netflix เอ้ยไม่ใช่ HBO Go นี่มันมังกรใน Game of Thrones นะครับเนี่ยเราได้เอาไข่ใบข้างซ้ายของมังกรนะครับมารับประทานที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถ่ายรูปปราบมังกรเป็นที่สงบโอมเพียงหลับซะ เอาละครับเมื่อกำราบมังกรแล้วก็ตามมิสเตอร์โมมาร์กมาเดี๋ยวโมมาร์กจะพาคุณไปพบกับออโรราซึ่งตอนนี้ออโรราครับจะนอนอยู่ที่ปราสาทหลังนี้นะครับนี่คือปราสาทแดนเดลมิดนะ อาจจะไม่ถึงขั้นดิสนีย์แต่มองไกลๆก็ใกล้เคียงเราจะอยู่ที่ตัวปราสาทเก่านะครับของแดนเดลมิดนะครับเราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้แต่ว่าคุณต้องทนอับอายนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อมองฝั่งตรงข้ามกับปราสาทไปนะครับคนมองมาให้ลืมเลยครับโคตรอายเลยสำหรับใครที่เกิดไม่ทันยุคของมิสเตอร์มั่วมานะครับขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับปราสาทหรือว่าสวนสนุกแดนเดลมิดนะครับเป็นสวนสนุกในยุคประมาณ 80-90 นะครับที่โด่งดังมากๆนะครับมีทั้งบ้านผีสิงนะครับมีสวนสนุกที่เติมเต็มความฝันหลายอย่างนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือมิสเตอร์มั่วมาร์คคนนี้แหละครับอุ้ยตายพูดไปรู้อายุกูหมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับอายุปูนนี้แต่ก็ยังทำตัวแบบบ้าๆบอๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวปราสาทตรงนี้เราอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเก็บตกด้านในกันต่อครับเนื่องจากนอกเหนือจากตัวร้านเนี่ยจะเป็นธีมแห่งเวทมนต์แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าธีมร้านเนี่ยเป็นเวทมนต์ด้านมืดนะดังนั้นเนี่ยจะมีบางจุดเหมือนกันนะครับที่เขาจะแสดงออกมาในรูปแบบของความมืดครึ้มความอึมครึมแล้วก็รวมไปถึงความน่ากลัวครับอันนี้หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยว Mua Mark จะพาทุกคนนะครับไปชมโซนที่มีความน่ากลัวนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยทีเดียวนะครับเอาละครับตามมิสเตอร์ Mua Mark มาตามมาเลยอ๋อลืมบอกไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนนิดนึงนะครับร้านที่นี่นะครับเขาจะเปิดช่วงประมาณ 10 โมงนะครับแนะนำให้มาช่วงประมาณเย็นๆจะดีกว่านะครับเรามีโอกาสจะเจอแม่มดทั้ง3คนเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับตอนนี้และนี่คืออีกหนึ่งฉากนะครับที่เราไม่ได้ถ่ายไปนั่นคือซุ้มที่เป็นเหมือนกับเรือนลึกลับนะครับของแม่มดนะครับซึ่งจะมีธีมก็คือหัวกะโหลกครับกำลังนั่งเพื่อเขียนจดหมายร่างเอกสารหรือสัญญาแห่งความมืดอยู่นะครับ เวทมนต์ สูตรลับของข้าแอร์รีโมท เอาละครับตอนนี้เราก็เล่นพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเราเก็บรายละเอียดที่เหลือกันดีกว่านะครับนั่นก็คือแดกไข่มังกร
หมด
ไม่ง่ายคือไม่ต้องเกิดอ่ะ <laughs> มังกรไม่ต้องเกิด แดกเกลี้ยง ตอนนี้เรามีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เก็บตกนะครับลืมไปเลยนะครับที่นี่แม้กระทั่งหน้าห้องน้ำนะครับยังมีธีมหลอนให้เราด้วยนะครับนั่นก็คือภาพที่เป็นเหมือน2มิตินะครับเวลาเดินผ่านปุ๊บจากภาพคนดีๆเนี่ยก็จะกลายเป็นผีครับแล้วก็จะมีเสียงหลอกหลอนอยู่ในห้องน้ำนะครับทำให้เวลาคุณเข้าส้วมแล้วคุณจะอยู่ไม่เป็นสุขเลยเหมือนมิสเตอร์มั่วมาร์กนี่แหละครับผม
ว้าว ตรงนี้ได้จัง เอาตังค์ให้ผัวฉันทีสิ
อะไรเหรอ
อ่านวันละ300จบนะคะ
โอ้โห กินไปนิดเดียวสลิปกูยาวเป็นหางว่าวเลย <laughs> เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนจบเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายตังค์นะครับ และตอนนี้มิสเตอร์โมมาก็ทำการจ่ายตังค์จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาที่ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าได้คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้ายังไงแนะนำให้คุณมาปลดปล่อยนะครับ เข้าสู่โลกแห่งเวทมนต์ที่นี่เลย ร้านเวทมนต์ครับที่พหลโยธินครับผม และเนี่ยคือหนึ่งในร้านที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ Mua Mark ขอแนะนำเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยนะครับ สวัสดีครับ